สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ ถ่ายบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเบิ่งเนาะ เห็นบ่ ลงสาลี ลงสาลีปลูกข่าอ้อมนี่พี่น้อง ตะเบิ่นเพิ่นลงสาลีอีกแล้ว ก็น้ำไม้บงหวานสางออก มันหก ของปลูกของผัง ลงมักสลี ลงมักสลีหมดแล้วนี่ กำลังออก มักสลีอันเดือนปลายเด้อพี่น้องอันนี้ เดือนปลายคือได้กินตัวนี้บ่เฮิงคือตัวก่อน ตัวตัดออกเมื่อกี้เนี่ยโอ้นานขนาดเลยเพื่อจะได้กินต้นสูง มันเป็นหมักสลีแข็งอ่ะนะมันเลยกินกับบ่คักเนาะที่ว่าตัดออกไปหมดเมื่อกี้นี่นะ มันเป็นหมักสลีแมวเขาเจ้าเห็ดแป้งเห็ดหยังนะ ต้นมะฮง ยังสองต้นนี่แหละต้นหนึ่งก็ตายแล้ว สวนสลี ขอบมุกขอบใจเด้อทุกแรงเสียแรงใจเนาะที่ให้กำลังใจแม่มอน เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อทุกคนที่คอมเมนต์มาแต่สิ่งดีๆ ลงคลิปไปก็อ่าน คอมเมนต์ไปก็เห็นคอมเมนต์ดีๆก็ ดีใจเนาะมีแห้งสู่ต่อแม่มอนก็ได้ มีแห้งสู่เฮ็ดคลิปต่อ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้ลูกให้หลานทางภายในและต่างประเทศเนาะ เบิ่งหมดทุกผู้ทุกคน แต่กับแม่มอนก็มีแต่อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่สงบชีวิตของแม่มอนบ่สงบ มีแต่อุปสรรคเข้ามาจนในแนวหนึ่งจนในแนวหนึ่ง คนเฮานี่ ผู้หนึ่งคิดอย่างหนึ่งผู้หนึ่งคิดอย่างหนึ่งแม่มอนก็เงึด คือว่าแหล้วเนาะลูกคนพอโตคนหั่ง ต่างคนต่างคิดคือว่าหั่นแหละ เอาแต่ผู้สิว่าเอาแต่ผู้สิคิด ไปคิดได้ในใดก็คิดไป ไปสิว่าในใดก็ว่าไป แม่มอนก็บ่จักแนวสิเว้าเนาะคือเพิ่นว่านั่นแหละ คบคนอย่าไปนำคนเพิ่นว่า ไปนำทางแต่อย่าไปนำทางเพิ่นยังเว้าเด้ ซื่อหลายก็ตายคดหลายก็ตาย คือเพิ่นว่านั่นเนาะ คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอนน่ะคนซื่อ ผู้ใดเว้าดีนำก็ดีนำเมิดผู้ใดเว้าดีนำก็ดีตอบ บ่ได้คิดว่า เขาสิเข้ามาแบบใด แม่หมอนเคยถืกมาหลายแล้วเด้ออันนี้บ่แม่นว่าเคยเจอมาตลอดแต่แม่หมอนบ่เคยเว้าออก ที่คนเขามาเป็นเพื่อนแม่หมอนแม่หมอนก็รับเอา รับเอาเบิดทุกๆคน เพื่อเลือกว่าคนใดดีคนใดบ่ดี อืมแม่หมอนกดยืนยันเอา ผู้บางคนก็เข้ามาดี ผู้บางคนก็เข้ามาหวังทำลาย อืม มีหลายๆคน ที่ทำลายแม่หมอนที่แม่หมอนหับเป็นเพื่อนนะ เขามาที่แรกก็ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างให้กำลังใจตลอดมาเป็นสองเดือนสามเดือนสี่ห้าเดือนให้กำลังใจมาตลอด จนเฮาไว้เนื้อเสือใจเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาขอที่อยู่ มาขอเลขบัญชี เอาให้หนูหนูสิซอย การกินการอยากแม่เอ้ย คนเฮาบ่ได้หายได้ยากกันเนาะ ไผขอแม่หมอนก็ให้อันนี้นะ ตัวนี้นี่ แม่ก็คิดใส่น้องสลีเคยบอก เคยเตือนแม่หมอนมาตลอด เอื้อยเอ้ยเอื้อยอย่าหลงเด้อ แล้วเอื้อยซ้อนก็เลยบอกน้องเอ้ยน้องอย่าหลงเด้อ อืมอย่าหลงน้ำเงินตา ก็มันก็ถือกับคำบอกของเอื้อยแล้วก็ของน้องเนาะตัวนี้หันก็ได้ แต่แม่มอนก็บ่ได้คิดว่าเออหวังบ่เอาให้ไปแม่มอนหวังบ่แม่มอนก็บ่หวังดอก แต่ว่าคันเพิ่นให้ก็สาธุคิดได้แต่เท่านั้น เออเพิ่นบ่ให้ก็แล้วไป คิดว่าเอ้า แค่เลขบัญชี แค่ ที่อยู่เนาะเอาไปก็บ่มีความหมายหยังแต่เพิ่นก็เอาไปขายก็บ่ได้เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้แค่ส่งไปให้เบิ่งซื่อๆ อืมก็คิดแม่มอนก็คิดได้แต่เท่านั้นเนาะ เพิ่นสิให้ก็ให้เพิ่นบ่ให้ก็บ่ว่าหยังแม่มอนก็ได้ บ่ได้ให้บ่ได้ยากหยัง ก็มีแต่คิดว่าเออเพิ่นสิเพิ่นติดธุระ เพิ่นจะบ่โทรหาเฮาเพิ่นจะบ่คุยหาเฮา ก็คิดได้แต่เท่านั้น แนวคิดของแม่มอนเนาะคิดแต่แนวแง่ดีๆบ่ได้คิดว่าเออโอ้ยคนนี้ตัวกูเนาะคนนี้นั่นกูเนาะแม่มอนบ่คิดมีแต่คิดใส่แต่ว่า เพิ่นอาจจะมีธุระ จำเป็นและบ่มีเวลาสิได้คุยเฮาบ่มีเวลาสิได้ทักบอกเฮาว่าเออยังคานั่นยังคานี่เด้อแม่เด้อ ลูกยังบ่ฝากเด้อ อ่า ก็แม่มอนคิดได้แต่แค่นั้นบ่ได้คิดหายคิดยากหยังหมดเนาะ ตัวนี้หันก็ ก็คือว่าแม่มอนโง่บ่โง่ ยอมรับว่าแม่มอนเป็นคนโง่ โง่มาตลอด เชื่อคนง่าย ไผเว้าหยังก็เชื่อเบิด ผู้ใดเว้าดีเชื่อหมดแม่มอนน่ะ คนซื่อ แบบว่าหายคนบ่เป็นว่าซั่นซะ บ่จักแนวสิเว้า แม่หมอนก็ในจิตในใจแม่หมอนนี่ก็บ่ได้มีไผแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่น้องสาลี่แล้วก็เอื้อยซ้อนนั่นแหละ ที่ให้กำลังใจมาตลอด ที่ปกมาตลอด ปกป้องเอื้อยมาตลอด และปกป้องน้องคนนี้มาตลอด ก็ขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เอื้อยสู้มาตลอดเพื่อน้อง จนสองปี แล้วก็สู้มาเพื่อเอื้อยจนสองปีกว่าๆแล้ว ยืนยันฮักกันอย่างแน่นแฟ้นบ่เคยฮ้ายเคยยากกัน มีหยังน้องสิเตือนเอื้อยตลอด แล้วก็มีหยังแล้วก็เอื้อยก็ เอื้อยซ้อนก็สิเตือนทางนี้มาตลอดเนาะเตือนน้องทางนี้มาตลอด แล้วก็บ่เคยฮ้ายกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยผิดกันบ่เคยฮ้ายกัน สิ่งใดบ่บ่นั่นก็ คือโทรมาหลังไมค์ บอกเอื้อยเอ้ยไปนั่นไปนี่เด้อ น้องเอ้ยไปนั่นไปนี่เด้อคือเอื้อยเอื้อยซ้อนเนาะแล้วก็สาลี่ ฮักกันเหนียวแน่น แล้วก็มาได้ยินเรื่องวุ่นๆวายๆอยู่มาแบบซี้แม่หมอนก็บ่สบายใจ แล้วก็ สาลี่แล้วก็บ่สบายใจเนาะ ได้ยินแบบบ่คักบ่แน่ คนเฮา ก็บ่รู้จักว่าแม่หมอนสิว่าจั่งใดเนาะ เว้าได้ก็ได้แค่เว้า เว้าบ่มีประโยชน์หยัง แล้วก็สิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ได้หยังขึ้นมา ถ้าเฮ็ดไปก็มีแต่คำเสียหายกับครอบครัวตัวเอง แล้วกับตัวเองแล้วก็คนข้างๆที่เขาฮักเนาะ เสียความภาพเสียภาพพจน์คือเพิ่นว่าแหละภาพพจน์ที่เพิ่นฮักเฮา ที่เพิ่นสนับสนุนเฮา ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ละช่องมาเกาะกระแสแม่หมอน ทุกๆช่องมาเกาะกระแสแม่หมอนเกาะไปโลดแม่หมอนบ่ฮ้าย แม่หมอนบ่ฮ้ายแล้ว บ่ว่าหยังอีกแล้วสิบ่ด่าบ่ว่าซุมเจ้าแล้วล่ะ เกาะมาโลดแม่หมอนแบ่งปันให้เด้อ แบ่งปันกระแสให้ เพราะว่าแม่หมอนเป็นคนดังแล้ว ดังทั่วโลกทั่วประเทศแล้วกับการด่ากับการหยาบคาย ซุมเจ้าเนาะ ผู้ใดสิด่าผู้ใดสิว่าใดก็ว่าด่ามา เกาะมาเพื่อได้ยอดลางเทื่อเป็นเงินดำเงินเดือนให้ซุมเจ้าซุมเจ้าก็ได้เงินซื้อกินซื้ออยาก ในครอบครัวเฮือนซาน คันซุมเจ้าบ่หวังเพื่อเงินซุมเจ้าบ่เกาะดอกสิเกาะด่าลิ้นซื่อๆนี่เป็นไปบ่ได้ดอก ด่าสนุกปากนี่เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้ซุมเจ้า บ่ได้ด่าซุมเจ้า บ่ได้ฮ้ายซุมเจ้าบ่รู้จักซุมเจ้าอีกโคตรเหง้าซุมเจ้าข้อยก็บ่รู้ เห็นแต่เสียง พวกก็บ่ฮู้จักซุมเจ้า มีซุมเจ้าด่าข่อยพายเดียว ข่อยกินข้าวกับลูกกับหลานมาตลอดหมุไม่มี ไม่ได้บอกถึง มีก็ซ่องนั่นขึ้นมาด่าเดี๋ยวก็เอาซ่องนี่ขึ้นมาด่า อืมเพื่อสร้างยอด เพื่อเกาะเอายอดวิวนำข่อย เอาไปโลดข่อยปันส่วนบุญให้อืม ข่อยปันส่วนบุญให้ซุมเจ้าอันนี้ค่ะ บ่ว่ากันดอก ซุมเจ้าอาจจะบ่มีกินแหละโควิดเนาะไปไสไป ก็บ่ได้ ถือกักขังแต่อยู่ในบ้าน อืม แม่มอนก็บ่จักแนวสิว่าเนาะเอาสุดแต่เวรแต่กรรมของแม่มอนสิเป็นไปแบบใด เบิ่งไปพี่น้อง แม่มอนก็สิสู้สู้ตลอดสู้ย้อน พี่ย้อนน้อง เอฟ ซี จะให้กำลังใจแม่มอนมาตลอด คนที่บ่หวังดีก็ถิ่มไปซะเนาะ อืม แต่ก็จักผู้ใดหวังดีแล้ว แม่มอนคิดได้แต่คนที่หวังดีก็มีแต่น้องสาลีกับเอื้อยสอน ที่ปกป้องมาตลอดเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่เขามา คอมเมนต์สิ่งดีๆเขามา ติดตามส่องแม่มอนหมดๆทุกผู้ทุกคนเนาะ แม่ก็แม่มอนก็คิดได้เท่านี้ ที่ให้กำลังใจแม่มอนอยู่ข้างๆแม่มอนสู้เด้อแม่มอนเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าขอบมกขอบใจหลายๆเด้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้กำลังใจแม่มอน ให้ซุมเจ้า อยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาขอจะมาผ่านม่านอย่ามาเบียดผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพุทโธสนะมานธัมโมสนะมานเนาะ ทุกคนที่หวังดีกับแม่มอนให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเด้อ แล้วก็ บาทนี่ก็แม่มอนสิขอ จัด อีกจักหน่อย เท่าเผ็ดเนาะ แม่มอนเห็นเนาะอันนี้นะ เป็นพอแบบมาหมา บักเผ็ดเอ้ยมึงคือเป็นพอแบบมาหมาแท้ ขอผากถึงมึงเด้อนี่ มึงเป็นยังจะเตะก้นมานา หืม มานาน้อยนะบ่ฮู้จักหยังบ่ฮู้เดียงสาเด็กเดียงสาฮู้บ่ว่าเด็กเดียงสา มึงเลี้ยงลูกเออเอามาเป็นตะกร้อเตะบ่ หืม ตีนเตะก้นมันจะหัวขิดไปพี่น้องเอ้ยพี่น้องเห็นจับได้บ่ภาพตัวนะ พี่น้องจับได้บ่เบิ่งได้บ่ฮะ ที่บักเพชรเตะก้นมานาน้อยน่ะนะโอ้ยแม่มอนใจวำเลยเห็นตีมันเตะก้นมานามานาหัวไทยไปเลยนะมานาน้อยนะ โอ้ยสงสารเลยนะสงสารเด็ก อีตนที่เด็กบ่ฮู้หยัง เกิดมายังบ่ได้ขาสัตว์ตัดชีวิตยังขาขาวห่ออยู่เด้อมานาน้อยนะ เป็นคนบุญมาเกิด เป็นยังพอมามาจังทำลายแบบนี้ทำลายลูกได้แบบนี้ อืมเลี้ยงลูกมาไว้เตะเล่นเตะ ฮะ สู้สิตีกันสิขากันกับอีมนนะขากันโลดตีกันโลดกูบ่ได้ว่า จะเอากันตายไปคนละขางก็เอาไปโลดกูบ่ได้ว่า แต่กูขอห้ามอย่าไปทำลายมาหน้าหน่อยนะ อย่าไปเตะก้นมันนะ เออ สงสารมันบ่ฮู้หยัง อืม โอ้ยพอมาหมาดีเนาะสัตว์เดรัจฉานมาเกิดได้มึงนี่เนาะ แม่แต่เด็กมึงก็บ่เว้น ออกได้หัวคุยมึงแต่แทบเพชร มึงคือไปเฮ็ดให้ลูกนั่นนั่น ฮะ มึงตีกับอีมนจนหนาเน่าหนานุ่มคุ้มตาเน่าเลยออกมากินไข่ลูกบ่กินหยังนั่น โอ้ยหนาอาย เอฟ ซี ทงทั้งโลกเลยพี่น้องเห็นบ่ อีมนมันออกมากินไข่ลูกนะ คุ้มตามันเน่าเห็นบ่บักเพชรตีมันนะ เป็นข่อยบักเพชร เป็นถาดบักเพชรเนาะโทษ ผู้ชายในโลกนี่มีแต่บักเพชรผู้เดียว เลี้ยงแม่นี่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงบ่ได้ ย่านเปลือง ย่านได้บุญเลี้ยงแม่เนี่ย เลี้ยงบักเพชรเป็นถาดบักเพชรสมแต่มันข่มเหงมึงแหละมึงบ่มีไผอีมนเอ้ยมึงหัวเดียวกระเทียมรีบมึงอยู่หันผู้ใดเป็นอีพีอีน้องมึงผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่ให้มึงอยู่ในหัน มึงเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นได้แต่พ่อซื่อๆเด้อเอิ้นแม่ได้ซื่อๆแต่เขาบ่ได้ฮักมึงกูสิบอกให้ บักเพชรกับหัวรุดมอนเป็นผู้อื่นใหญ่จังเห็นกัน มึงอย่าคิดบักเพชร ฮักมึงนะแพงมึงนะ มันเอามึงเป็นเครื่องมือหาเงินให้มันใช้ มึงหูบ่ กูสิบอกมึงนะยามได้สมองมึงจังสิเปิดปอกปงดีนะ ฮะ กูเตือนมึงแต่กูไปอยู่นะมึงพูดเรื่องตัวนี้นะ มึงเห็นบ่ฤทธิ์ของมันนะ หื ให้มึงมีอันเป็นไปบักเพชรมึงเตะอีมานาฮะให้มึงเป็นเปียเป็นรอยมึงแข็งหักเด้อ มึงเตะมานาหน่อยนะ เออ ให้พี่หักแข็งหักขามึง มึงย่างไปใส่มึงล้มตกคุ้มตกยางแข็งมึงหักเด้อ มึงเตะหลานกูหามึงเตะมานาหน่อยนะลูกมึงแต่ว่าหลานกูนะกูหักนะมานาหน่อยนะ เออ ว่ากูบ่หักบ่กูเห็นในน้ำตาตกกูเห็นหลานนะ กูแพงนะ แพงเด็กที่บ่ฮู้เดียงสากูสิบอกให้นี่ให้มึงมีอันเป็นไป แล้วก็มึงว่ามึงบ่ได้ตบกูเนี่ยก็ให้มึงมีอันเป็นไปคือกันอันนั้นก็ได้ เออ กูยังจำไว้ตลอดมึงได้ตบหน้ากูมึงเว้านะมึงสาบานว่ามีอันเป็นไปให้มีอันเป็นไปให้มือเบื้องที่มึงตบกูให้เป็นง่อยกูสิบอกให้นี่ อืม ตอนนั้นบ่ฮู้ไผกูบ่ได้รายงานไผบ่เอาไผมาเป็นหลักฐานบ่แจ้งไผคันคือมึงมาตบอยู่บ้านกูนี่มึงเสียแม่งโง่โตคุ้ยเลยแหละบักเพชรกูสิบอกให้นี่ อันนั้นบ่เป็นบ้านกูกูบ่จักผู้ใหญ่บ้านกูบ่ฮู้ กับไผตอนนั้นไปตอนนั้น กูบ่เรื่องไผกูยังย่านยังกลัวไปอยู่ประเทศเพิ่นไป บ่กล้า บ่กล้าปากบ่กล้าเว้ากูย่าน กูจึงเอาอีมนออกมาจากมึงนะสุดท้ายอีมนมากัดบ่ได้ใจกูมันก็ไปนะมึงอีกมึงมาออยมันมึงมานำเอามันอีก อืม บักสันดานหมาบักสัวบักสาดหมา มึงสัวเนาะพอมาหมาเป็นหยังจะเอาตีนไปเตะก้น มานาหน่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเห็นบ่จับได้บ่ภาพนั่นนะ มันเตะก้นมาหน่อยมานาหน่อยหัวไถไปเลยนะ โอ้ยแม่หมอนเห็นน่ะตกใจวำเลย มันทำได้จังได ฮะ มันเห็ดเอาลูกมาขอทาน มาเห็ดลูกเป็นตะกร้อหลินของมันบ่ มันคิดได้แน่นั่นบ่ ฮะ ตาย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  เอาแม่หมอนก็บ่จะเว้าหยังหลายเนาะเว้าซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเขาบกเข้าใจ ขอปกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คำดีเขามาเนาะ ที่คำดีหรือคำร้ายคำหยังก็เอาเว้ามาโลดบ่ว่าหยังแล้วล่ะ สิดาสิว่าหยังก็ด่าไปโลดคิดว่าสนุกปากไป แล้วผู้ใดอยากทำร้ายแม่หมอนเขามาเพื่อหวังดีก็เอาไปเลยคันว่าสบายใจตัวเองก็ได้ เฮ็ดไปเลยแม่หมอนบ่ได้ว่าดอก อืม ใครอยากได้ที่อยู่อยากได้เลขก็สองคนสี่ก็ขอมาสิให้ไปเลย เอาไปโลดบ่ขี้ทีดอก ของแนวนี้ บ่ได้ว่าหยัง แม่หมอนบ่ได้เคยว่าสิเอ่ยเรื่องเงินเรื่องหยังกินข้าวงูมีมีมีหรือบ่มีแม่หมอนบ่เคยเอ่ยเด้อเบิ่งแม่แต่ละคลิปแม่หมอนเอ่ยบ่เรื่องเงินแม่หมอนบ่เคยเอ่ยกินไปตามมีตามเกิดหากินการกบการเขียดตะกะตอกตะกะแตนลูกการมาสู่กินแล้วก็กิน บ่ได้ว่าอิหยัง กินตามมีตามเกิดตามธรรมชาติที่เฮาอยากเนาะ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย